สวัสดีครับผม Thai Marine ครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพอดีได้ของเล่นใหม่ครับผม นี่ ได้ของเล่นใหม่ก็เลยเล่นสักนิดนึง <laughs> นี่เนี่ยนี่ตามนี่ วันนี้ไร้สาระนิดนึงนะครับผมพอดีวันนี้วันหยุดครับเพื่อนๆวันนี้ก็เลยจะมารีวิวเครื่องHANGKAIนะครับ2จังหวะให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับผม เครื่อง2จังหวะของเราจะมีตัวนี้นะครับกึ๊บนี่ 3.6 4แรง และก็6แรงนะครับผม นี่2จังหวะจะมีอยู่3รุ่นนะครับตอนนี้ที่เรามีของพร้อมส่งเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูว่า มันต่างกันตรงไหนนะครับเฮ้ยเฮ้ยนี่โอ้โหหลบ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 ยังไงก็ไม่พ้นครับผมโอ้ของเขาดีจริงๆ ขาตั้งกล้องรุ่นนี้ดีมากเพื่อนๆน่าไปใช้บ้างนะครับนี่ 3.6 4 6นะครับผมมี3รุ่น2จังหวะพร้อมส่งเลยนะครับผม โอนไวส่งไวครับผมสไตล์ Thai Marine นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่า ต่างกันแบบไหนเดี๋ยวมารีวิวให้ดูเป็นตัวๆเลยครับผม นี่ครับผมเริ่มต้นที่เครื่องHANGKAIนะครับผมน้องเล็กสุดนะครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่อง2จังหวะนะครับ 3.6 แรงม้าครับผม เครื่องรุ่นนี้ต้องผสมออโต้ลูปนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเครื่อง4แรงม้านะครับผม2จังหวะเหมือนกันครับ และตัวนี้จะเป็น6แรงม้านะครับ2จังหวะครับผม เครื่อง2จังหวะทั้งหมดนี้นะครับผมจะต้องผสมออโต้ลูปนะครับอัตราส่วนเบนซิน40ลิตรนะครับออโต้ลูป1ลิตรนะครับผม ถ้าเบนซินไม่ถึง40ลิตรเพื่อนๆก็ตัดทอนหารสัดส่วนกันลงมานะครับ และออโต้ลูปเรือนะครับอยากให้เน้นใช้ของเรือโดยเฉพาะนะครับของมอเตอร์ไซค์ไม่แนะนำนะครับเพราะความเข้มข้นจะไม่เหมือนกันนะครับผมเครื่องเรือจะเป็นเครื่องที่ใช้รอบสูงมากนะครับผม เดี๋ยวผมพามาดูเครื่องตัวแรกกันก่อนนะครับHANGKAI 3.6 แรงม้า2จังหวะนะครับผมเริ่มต้นที่ handle นะครับตัวนี้จะปรับพับได้นะครับผม คันเร่งสังเกตเหมือนมอไซค์นะครับผมอะไหล่เสียเทียบมอไซค์ได้เลยนะครับผม เครื่องตัวนี้จะมีถังน้ำมันในตัวนะครับถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นสายสตาร์ทนะครับผม ปุ่มสีแดงนี้คือปุ่มดับนะครับ ตัวบิดตรงนี้นะครับผมปรับความหนืดหรือลื่นของการเลี้ยวนะครับผม กล่องสี่เหลี่ยมตัวนี้จะเป็นท่อไอเสียนะครับ น็อตตรงนี้จะเป็นปรับทีมหางนะครับผม ท่อนหาง จะเป็นตัวดูดน้ำเข้าระบบหล่อเย็นของเครื่องยนต์นะครับด้านล่างจะมีน้ำมันเกียร์ด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับผม ใบพัดสามารถเทียบเปลี่ยนได้เลยครับผมน้ำมันเกียร์จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกหางนะครับผมสามารถยกหางขึ้นมาล็อกได้เลยนะครับยกหางค้างขึ้นมาได้เลยตัวนี้จะเป็นโช้คนะครับเพื่อนๆ น้ำมันจะอยู่ด้านในนะครับผม เครื่อง 3.6 ตัวนี้นะครับผม เหมาะกับเรือเล็กๆครับ เรือพลาสติก เรือไฟเบอร์เรืออลูเล็กๆนะครับเรือคายักเรือเป่าลมเล็กๆนะครับผม ตัวนี้จะไม่มีเกียร์ถอยหลังนะครับ ตัวนี้จะไม่มีระบบเกียร์ ตัวนี้จะเป็นระบบเหมือนเกียร์ออโต้นะครับเร่งเครื่องแล้วเดินหน้าเลยแต่สามารถถอยหลังได้นะครับผม ถัดมาครับผมเครื่องHANGKAI 4แรงม้านะครับผม ตัวนี้ เริ่มจะเป็นเครื่องที่ใช้งาน ใหญ่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับผม ถังน้ำมันในตัวนะครับผม handle มีเสียบสาย safety ตรงนี้นะครับผมสีแดงตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น ปุ่มไว้ปรับหนืดหรือลื่นของเครื่องยนต์นะครับท่อไอเสีย ตัวนี้ก็จะมีปรับองศา ของหางด้วยนะครับ ใบพัดสามารถเทียบได้กับแบรนด์ดังๆหลายรุ่นเลยนะครับ หางจะดูดน้ำอยู่ด้านล่างนี่นะครับ น้ำเข้าหล่อเย็นเรานะครับผม ตรงนี้จะเป็นเกียร์นะครับเกียร์ของเครื่องสี่แรงจะมีเกียร์ว่างแล้วก็เกียร์เดินหน้านะครับสามารถถอยหลังได้เช่นกันนะครับตัวนี้จะเป็นตัวล็อกหางนะครับผม หางยกได้นะครับนี่ครับผมน้ำมันเกียร์จะอยู่ด้านล่างนะครับตรงนี้ครับ นี่ ก๊อกน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ สายสตาร์ท โช้คนะครับผมนี่ เครื่องสี่แรงเนี่ยนะครับผมก็จะเกาะกับเรือที่ใหญ่ขึ้นมาได้แล้วนะครับผมเป็นพวกเรืออลู8ฟุตเรือยางนะครับผม ค่อนข้างที่จะมี กำลังขึ้นมากว่า 3.6 เยอะเลยนะครับผมตัวนี้จะมีระบบเกียร์เข้ามาแล้วนะครับมีถังน้ำมันในตัวนะครับผม เครื่องยนต์ดูแลง่ายครับ อะไรมีทุกชิ้นนะครับสินค้าที่ร้านผมมีรับประกันทุกตัวนะครับ นี่ ต่อไปใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงครับนี่เริ่มแบบใส่เรือใหญ่เข้ามาแล้วครับผมเครื่อง6แรงม้านะครับHANGKAI 2จังหวะเหมือนกันนะครับมีถังน้ำมันในตัวนะครับผม handle เหมือนยามาฮ่าเลยนะครับ ตัวนี้จะมีก๊อกน้ำมันอยู่ด้านนี้นะครับผมนี่ครับมีปุ่มปรับหนืดหรือลื่นของการเลี้ยวนะครับ นี่ครับตัวนี้สีทองๆนี้ไว้อัดจระบีนะครับผม ปรับองศาหางปรับจระบีไออัดจระบีมีหลายตำแหน่งเลยนะครับ ใบพัดสามารถเทียบกับแบรนด์ดังๆได้เลยนะครับผมอะไรมีทุกชิ้นครับผม ตรงนี้ก็จะมีเกียร์เดินหน้าเกียร์ว่างและก็เกียร์ถอยหลังนะครับผมสามารถใส่พวงมาลัยได้ สายสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับโช้คเสียบสาย safety ตัวนี้ใส่ถังน้ำมันใบใหญ่ๆได้แล้วนะครับมีแจ็คเพิ่มมาให้นะครับตัวนี้ นี่ครับผมยกหางนะครับผมตัวนี้ น้ำมันเกียร์จะใส่ด้านล่างนี่นะครับน็อตตัวล่างนี้คือตัวเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับ เครื่อง6แรงม้านี่ก็สามารถเกาะเรือใหญ่ได้แล้วนะครับ เรืออลู10ฟุต11ฟุตเรือยาง3เมตร3เมตร30พวกนี้ครับผม เรือไฟเบอร์10ฟุต11ฟุต สามารถเกาะได้เลยนะครับผม เครื่อง6แรงถ้าเกาะในเรือ11ฟุตก็จะไปเรื่อยๆนะครับ การซื้อเครื่องเรือก็แนะนำให้เหมาะสมกับการใช้งาน ของเราเป็นหลักนะครับผมถ้า 3.6 ไม่พอนะครับผมความแรงไม่พอนะครับผมเพื่อนๆก็ต้องขยับเป็น4 4ไม่พอก็ขยับเป็น6นะครับผม พื้นฐานการใช้งานก็จะประมาณนี้ครับและมีคำถามมาถามมาว่าเครื่องจีนจะทนไหม ผมอยากแนะนำแบบนี้ครับการเล่นเครื่องเรือนะครับเพื่อนๆ เครื่องยนต์ก็คือเครื่องยนต์เหมือนกันครับและอีกอย่างหนึ่งการใช้เครื่องเรือเนี่ยผมสังเกตเลยนะครับด้วยตัวผมนะจากตัวผมเป็นหลักนะครับเครื่องหนึ่งผมใช้ปี2ปีผมก็เปลี่ยนแล้วครับ เราไม่ได้ใช้เครื่องหนึ่งเครื่องประมาณ 5 ปีหรือ 10 ปีนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องถ้าเราเอามาใช้ซื้อมาใช้อย่างเช่นราคามันถูกสินค้ามันก็เหมาะสมกับราคาคุณภาพนะครับผมการใช้งานของเราใช้งานปี 2 ปีเต็มที่เดี๋ยวก็เปลี่ยนแล้วครับและยิ่งเครื่องเรือพวกนี้มันเป็นของเล่นครับมันไม่ได้ใช้งานประจำเหมือนรถยนต์นะครับผม อะไร เบิกได้ทุกชิ้นเทียบได้ทุกชิ้นนะครับผมและที่สำคัญผมเอามาขายถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วราคาใน Shopee Lazada ไปเช็คได้เลยนะครับซื้อจากจีนไม่มีรับประกันนะแต่ของผมมาเฉือนเนื้อตัวเองให้เพื่อนๆทำให้มีรับประกันนะครับผมถามว่ารับประกัน6 เดือนน้อยไปไหมผมว่าไม่น้อยนะเพราะว่าการรับประกันของผมเนี่ยหรือแบรนด์ใหญ่ๆนะครับเขาขายเครื่องกันราคาแพงใช่ไหมครับผมขายเครื่องราคาถูกเพราะฉะนั้นกำไรผมจะได้น้อยแน่นอนถ้าผมขายเครื่องแพงใช่ไหมครับประกันผมก็จะให้3 ปีได้1 ปีได้ครับเพราะแบรนด์ใหญ่ๆครับ เครื่องเรือต้นทุนไม่ได้หนีกันหรอกครับแต่ว่าเขาขายแพงต้นกำไรเขาบวกเยอะเขาก็เลยทำประกันให้พี่ได้หลายปีไงครับกำไรเขาบวกกันที3-4 หมื่นของผมได้กำไร1,000-2,000แต่ผมให้ประกัน6 เดือนถือว่าเพื่อนๆคุ้มแล้วครับผมพื้นฐานเครื่องยนต์เหมือนกันครับอยู่ที่เราดูแลรักษามากกว่านะผมว่าโรงงานของ HANGKAI แล้วก็หวงเจียนะครับผมเขาจดทะเบียนประมาณ500 ล้านบาทบ้านเรานะครับผมบริษัทเขาใหญ่นะครับไม่ได้เล็กๆบริษัทจดทะเบียนเท่าแบรนด์ดังๆเลยนะครับผมแต่ราคาที่เขามาขายถูกคือแบรนด์เขาไม่ดังเลยครับและที่สำคัญผมมาเอามาขายถูกเองนะครับ <laughs> นี่นะครับผมฝากเครื่อง HANGKAI ไว้ด้วยนะครับโรงงานเดียวกับหวงเจียนะครับผมนี่ เดี๋ยวผมจะมารีวิวหวงเจียให้เพื่อนๆได้ดูกันนะนี่ครับผม โรงงานเดียวกันครับทำมา20 กว่าปีแล้วครับ โรงงานใหญ่ครับผม สนใจสินค้าสอบถามราคาสามารถ โทรมาได้ที่ 0617546614 นะครับผมจะเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับผมเพื่อนๆแชทมาก็ได้ครับหรือ Facebook TikTok ก็ชื่อเดียวกันหมดครับผม Thai Marine นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับผมจะหาเครื่องเรือราคาถูกเครื่องเรือคุณภาพดีๆมาให้เพื่อนๆได้ใช้กันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ